สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนุกกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง ฟอร์ดโปรดี by นุกค่ะ วันนี้ค่ะนุกจะพามาชมรถกระบะนะคะ ที่เป็น 4 ประตูค่ะ รุ่น XLT ค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ต้องบอกว่าเรามีจำหน่ายค่ะ ด้วยกัน 2 เกียร์นะคะ ก็คือจะมีเกียร์ออโต้แล้วก็เกียร์ธรรมดาค่ะ แต่ว่าคันนี้ค่ะที่พามาชมเลยนะคะ จะเป็นเกียร์ธรรมดานั่นเองค่ะ ราคาของเขาค่ะจะอยู่ที่ 889,000 บาท ซึ่งมีให้เลือกกันนะคะ ค่อนข้างหลายสีค่ะ มากถึง 5 สีกันเลยทีเดียว สีที่เรามีให้เลือกนะคะ ก็จะมีสีขาว สีดำ สีบรอนซ์เงิน เทาดำ แล้วก็สีน้ำเงินนั่นเองค่ะ ซึ่งทุกสีราคาเท่ากันทั้งหมดนะคะสำหรับเครื่องยนต์ค่ะของรุ่นนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 เทอร์โบกันนั่นเองค่ะ เป็นเครื่องดีเซลมาอยู่ที่ 170 แรงม้าและ 405 นิวตันเมตรนะคะ แต่วันนี้นุกจะพามาชมค่ะว่าคันนี้มีการตกแต่งอะไรกันบ้างนะคะสำหรับลูกค้าค่ะที่เข้ามาชมใหม่เลยนะคะ และยังไม่เคยติดตามกันไว้นะคะ นุกรบกวนฝากติดตามนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่นุกมีการลงนั่นเองค่ะ จะได้ไม่เสียเวลาจนเกินไปงั้นเรามาเริ่มกันดีกว่าค่ะว่าคันนี้เขาแต่งอะไรกันบ้างเชิญค่ะสำหรับชิ้นแรกเลยนะคะ ที่หนีไม่พ้นกันเลยทีเดียวค่ะ นั่นก็คือจะเป็นกระจังหน้านั่นเองค่ะ ต้องบอกว่ากระจังหน้าตรงนี้นะคะ มีการเปลี่ยนค่ะ ก็คือเราเปลี่ยนยกชุดกันนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวกระจังที่ใช้ค่ะจะใช้เป็นทรงแรปเตอร์กันเข้ามาให้นะคะ ซึ่งอักษรคำว่าฟอร์ดตรงด้านนี้ค่ะ เราจะใช้เป็นสีดำด้านเข้ามานะคะ ทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวพื้นหรือตัวขอบตัดนั่นเองค่ะ จะใช้เป็นดำด้านทั้งหมดเลยมาทั้งชิ้นแบบนี้ให้นะคะ ซึ่งกระจังตัวเดิมที่มาจากโรงงานค่ะ ตรงนี้ก็คือถอดคืนลูกค้ากันนั่นเองค่ะ ด้านบนนะคะ เหนือทางด้านบนค่ะ จะมีไฟ 3 จุดแบบนี้ค่ะ เข้ามาให้ด้วยนั่นเอง มีลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะคะ ถามนุกมาว่าถ้าเกิดว่าเรามีการติดตั้งกระจังหน้าที่ติดไฟแบบนี้ค่ะ จะมีผลกับการรับประกันในเรื่องของตัว warranty หรือเปล่านุกต้องบอกว่าถ้าการดัดแปลงค่ะ มีการดัดแปลงส่วนไหนส่วนนั้นก็คือจะไม่ได้รับประกันหรือว่าขาดการรับประกันนั่นเองนะคะ แต่ว่าส่วนอื่นค่ะยังรับประกันเหมือนเดิมค่ะสำหรับรถรุ่นนี้ค่ะที่เป็นโฉม Next Gen นะคะ ในการรับประกันค่ะของเราจะอยู่ที่ 5 ปีกับ 150,000 กิโลกันนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นตัวไฟตรงหน้ากระจังนะคะ ถ้าเกิดว่ากลัวเรื่องของการขาดรับประกันค่ะ ก็ยังไม่ต้องต่อไฟกันนั่นเองค่ะ มีตะแกรงรังผึ้งแบบนี้นะคะ เพื่อใช้สำหรับการระบายความร้อนนั่นเองค่ะ ที่เห็นเป็นด้านในเป็นตัวแผงๆไว้นะคะ นั่นก็คืออินเตอร์คูลเลอร์ค่ะ ซึ่งเราไว้ทางด้านหน้ากันนั่นเองค่ะ รุ่น XLT ค่ะ จะมีการติดตั้งไฟตัดหมอกเข้ามาให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมทั้งมีตัวหูลากค่ะ มาหนึ่งฝั่งกันให้นั่นเองค่ะ อันนี้จะอยู่ทางฝั่งด้านคนนั่งกันนะคะ ขยับค่ะ มาดูทางด้านไฟกันค่ะ ไฟที่เราใช้ค่ะ จะใช้เป็น LED Multi Reflector เข้ามาให้นะคะ แล้วก็จะมีไฟ Daytime Running Light ค่ะ หรือเป็นไฟกลางวันรูป C clamp แบบนี้กันนั่นเองค่ะ แต่ที่เห็นดำๆแบบนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะไม่ได้ติดครอบไฟหน้าแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าด้วยตัวชุดไฟเดิมค่ะ เขาจะมีกรอบที่เป็นสีดำทางด้านในค่ะ เพื่อให้รถดูมีมิติขึ้นด้วยตัวเองอยู่แล้วค่ะ แต่ถ้าเกิดใครชอบติดครอบไฟหน้าก็ได้เหมือนกันค่ะ สวยสะดุดตาไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ทางด้านข้างค่ะ เรามาดูกันค่ะ คิ้วล้อที่มีติดตั้งให้เรียบร้อยจากโรงงาน อันนี้จะมาเป็นไซส์เล็กนะคะ ซึ่งตัวของคิ้วค่ะ จะเป็นดำด้านกันนั่นเองค่ะ แม็กยางมีการเปลี่ยนเข้ามานะคะ ยางตรงนี้มีการเปลี่ยนมานะคะ จากเดิมค่ะของโรงงานรุ่น XLT เราจะใช้ล้อขนาด 17 นิ้วกันเข้ามาให้นะคะ แต่ว่าอันนี้ค่ะมีการเปลี่ยนยางนะคะ ก็คือจะใช้เป็นไซส์ 18 เข้ามานั่นเองค่ะ ซึ่งหน้ายางนะคะ หรือไซส์ยางของเขาค่ะ จะอยู่กันที่ 265/60 R18 กันนะคะ แล้วก็ตัวดอกยางค่ะค่อนข้างสวยนะคะ ตรงนี้ค่ะ จะมีความกว้างค่ะ ระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ตัวลายยางสวยทีเดียวค่ะ สำหรับรุ่นที่เป็นยกสูงนะคะของ Ford ค่ะ ทุกรุ่นจะมีบันไดข้างที่ติดตั้งมาให้เรียบร้อยจากโรงงานในแบบนี้นะคะ ทางด้านบนค่ะ ตรงเบ้ามือจับกันเลย อันนี้ก็คือจะมีการติดนะคะ เบ้ารองมือจับเข้ามาให้ค่ะ รุ่น XLT ที่ใช้เราจะใช้เป็น Push Start แล้วนะคะ หรือกดปุ่ม Start กันนั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวกุญแจค่ะจะเป็น Immobilizer มาให้ค่ะ พร้อมเป็น Keyless ในตัวนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นในการที่เราจะล็อกรถหรือว่าเปิดรถค่ะ ก็คือไม่ต้องกดที่รีโมทก็ได้ค่ะ สัมผัสที่ตัวประตูนะคะ ได้ทั้งล็อกแล้วก็ปลดล็อกกันนั่นเองค่ะ ทางด้านบนค่ะกันสาดประตูมีการติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ ซึ่งตัวกันสาดค่ะ อันนี้ต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับความชอบนะคะ ของลูกค้าแต่ละท่านค่ะ ถ้าลูกค้าเป็นคนที่ขับรถค่อนข้างเร็ว ใช้ความเร็วสูงบ่อยๆนะคะ เวลาที่เราติดกันสาดค่ะ ก็จะมีเสียงลมวนภายในกันสาดค่ะ แต่ว่าข้อดีของเขาก็มีนะคะ นั่นก็คือช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนหรือว่าแง้มกระจกลงมากันนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไล่ไปดูทางด้านท้ายกันนะคะ ทางด้านท้ายของรุ่น XLT นะคะ จะมีที่เหยียบทางด้านข้างนะคะ เข้ามาให้ด้วยเลยนะคะ อยู่ทางด้านนี้ค่ะ ข้างในจะเป็นแผ่นเหล็ก 2 ชั้นนะคะ มีความแข็งแรงค่ะในการเหยียบขึ้นลงค่ะ กันชนท้ายที่ติดตั้งมาให้จากโรงงานนะคะ รวมถึงจะมีกล้องมองหลังค่ะ ที่อยู่ใต้โลโก้ อันนี้จะมาจากโรงงานทั้งหมดนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 มาอยู่ตำแหน่งนี้แทนนะคะ จากหัวเก๋งค่ะที่มีการย้ายมาค่ะ แต่ว่าตัวไฟค่ะมีการแต่งกันนั่นเองค่ะ โดยปกติด้านหลังของ XLT ก็คือจะใช้เป็นไฟธรรมดากัน อันนี้ก็คือจะเปลี่ยนมานะคะ เป็นทรงไฟค่ะ เหมือนกับของตัว Wildtrak กันนั่นเองค่ะ นุกลองเปิดไฟให้ดูนะคะว่าเป็นยังไง ชุดไฟของเขาจะติดเป็นลักษณะแบบนี้กันเลยนั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าออกมานะคะ ลักษณะทรงเนี่ยค่ะ ก็เหมือนกับ Wildtrak กันเลยนั่นเองค่ะ ในตัวของชุดไฟ สำหรับหน้าตาภายในนะคะของรุ่น XLT ค่ะมีความหรูหราทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจอค่ะที่อยู่ทางด้านหลังพวงมาลัยนะคะ อันนี้จะเป็นขนาด 8 นิ้วเข้ามาให้ค่ะ พวงมาลัยนะคะก็คือเราจะมีการหุ้มให้เรียบร้อยนะคะ ทางด้านนี้ค่ะ พร้อมทั้งมี multifunction ที่พวงมาลัยทั้งสองฝั่งด้วยนั่นเองค่ะ แล้วก็มี Cruise Control มาให้ค่ะ ระบบไฟที่เราใช้ค่ะ ระบบไฟนะคะก็จะมีการปรับเลือกค่ะ ที่เป็นไฟหน้าออโต้มาให้นะคะ มีปรับเพิ่มหรือลดแสงหน้าเรือนไมล์ค่ะ แล้วก็ตัวตำแหน่งไฟสูงค่ะ สามารถเลือกระดับได้นั่นเองค่ะ ตรงนี้จะเป็นไฟตัดหมอกหน้านะคะ ที่มีทางด้านนี้เข้ามาค่ะ จอกลางค่ะที่เราใช้อันนี้จะเป็นขนาด 10.1 นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ USB ทั้งหมดได้เลยค่ะ พร้อมทั้งใช้ที่เป็น Android Auto หรือ Apple CarPlay ก็ได้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ยังสามารถใช้การเชื่อมต่อที่เป็น Ford Pass Connect ได้ด้วยนั่นเองค่ะ ทางด้านล่างก็จะมีเป็น แท่นชาร์จนะคะที่วางค่ะ Wireless Charger เข้ามาให้นะคะ แต่ถ้าเกิดสำหรับลูกค้าท่านใดที่ใช้โทรศัพท์อาจจะยังไม่ได้เป็นเรื่องของตัว Wireless Charger นะคะ ทางด้านในค่ะ เราก็จะมีที่เสียบชาร์จแบตเข้ามาให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Type C นะคะ หรือว่า USB ค่ะ ทางด้านนี้เข้ามาให้แทนค่ะ เกียร์ที่ใช้จะใช้เป็นเกียร์ธรรมดามา 6 สปีดนะคะ ซึ่งการใช้งานค่ะ ตัวชุดเกียร์ก็เห็นชัดเจนเลย แต่ว่าเกียร์ R จะอยู่เหนือหน้าเกียร์1นะคะ เวลาที่เราใช้ค่ะ เราก็จะยกแหวนทางด้านล่างนะคะ ขึ้นค่ะ แล้วก็ผลักดันเหนือหน้าเกียร์1กันนั่นเองค่ะ อันนี้จะเป็นที่วางแก้วน้ำนะคะ ตรงกล่องคอนโซลกลางด้านนี้นะคะ เดี๋ยวนุกจะเปิดให้ดูค่ะ ด้านในก็จะมีที่ชาร์จแบตไว้ให้ด้วยนะคะ แต่ว่าเป็น 12 โวลต์ค่ะ ทางด้านใน แล้วก็พื้นที่ด้านหลังนะคะ อันนี้ค่ะก็จะมีแอร์ตอนหลังไว้ให้ค่ะ พร้อมทั้งมีที่ชาร์จแบต 12 โวลต์ให้ด้วยนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะต้องบอกว่ามีตำแหน่งพื้นที่นะคะ การใช้สอยค่ะ ในเรื่องของการชาร์จแบตค่อนข้างเยอะและหลายตำแหน่งทีเดียวค่ะ เพราะฉะนั้น ตรงนี้ใช้งานได้ง่าย แล้วก็สะดวกสำหรับคนที่โดยสารด้านหลังมากๆเลยนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับรุ่น 4 ประตู XLT ค่ะ รุ่นเกียร์ธรรมดาที่นุกพาชมกันนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดค่ะ สนใจการแต่งรถแบบนี้นะคะ ก็สามารถสอบถามนุกได้เช่นกันค่ะ ที่เบอร์ 0636536164 แต่ถ้าเกิดว่าต้องการดูเป็นรุ่นอื่นๆนะคะ ของนุกนะคะ สามารถรับชมนุกได้ค่ะ กับช่อง Ford Pro D by นุกนะคะ วันนี้นุกขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันในคลิปหน้านะคะ ว่าเราจะไปชมรุ่นไหนกันค่ะ